พันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก พร้อมด้วยพันเอกไพรัตน์ศรีชัยวาน ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้ลงพื้นที่เชื่อมต่อระหว่างบ้านผาสุก ตำบลแม่ยาว อำเภอเมือง กับบ้านกิ่วสไต ตำบลป่าตึง อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย เพื่อตรวจสอบยาบ้าที่เจ้าหน้าที่สกัดจับได้เมื่อช่วงเช้าของวันนี้ค่ะ
ก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่ได้สืบทราบว่ากลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดจะลักลอบลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังประเทศไทยในอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตากค่ะจึงจัดกำลังตรวจตามแนวชายแดนจนกระทั่งเวลา หกนาฬิกาในวันนี้ค่ะกองร้อยทหารพรานที่ สามหนึ่งศูนย์หก หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สามสิบเอ็ด ได้ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณบ้านกิ่วสไตตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายพบบุคคลต้องสงสัยค่ะขับขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาใกล้จุดตรวจจึงส่งสัญญาณขอตรวจค้นแต่บุคคลดังกล่าวค่ะได้หยุดและทิ้งรถก่อนอาศัยความมืดหลบหนีไปได้ค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะพบรถจักรยานยนต์น้ำเงินไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและกระสอบสีน้ำเงินภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าประมาณ สองแสน เม็ดจึงได้ทำการตรวจยึดก่อนนำส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะโอ้โหยิ่งเทศกาลลอยกระทงนี่ก็ยังไม่พ้นเรื่องของการฉวยโอกาสลักลอบเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยช่วงเทศกาลทางเจ้าหน้าที่ของเราก็มีการคุมเข้มตรวจต่รากันอย่างกวดขันเลยค่ะก็ไม่ควรจะทำเช่นนี้เลยจริงๆนะคะ
ใช ใช่ค่ะ